สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดถึง 5 ตัวอย่างพลิกวิกฤตธุรกิจนะคะ มาที่ตัวอย่างแรกกันเลยค่ะ ก็คือเป็นของสภากาชาดนะคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยพิมพ์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ เป็นผ่านทางช่องของสภากาชาดลงไป แต่ว่าพนักงานเนี่ยเขาพิมพ์ในเรื่องของตัวเองนะคะ เป็นเรื่องขำๆ แต่ว่าข้อความที่ปรากฏเนี่ยก็สร้างความงงให้กับประชาชนที่เข้ามาอ่านนะคะ โดยองค์กรเนี่ยนะคะเขาก็มาแสดงความรับผิดชอบนะคะ ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือเขาอธิบายว่ามันเป็นเรื่องตลกนะ และพนักงานที่ทำผิดเนี่ยเป็นการสร้างความสนุกสนานนะคะ ยังไงก็ตามเนี่ยทางองค์กรนะคะก็ออกมาขอโทษแล้วก็ลบข้อความที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้น อันที่2นะคะเป็นของบริษัทไทยซึ่งเป็นบริษัทที่ขายอุปกรณ์ซักล้างนะคะ ก็คือเขาเผชิญกับเรื่องที่ว่าสารซักล้างเนี่ยที่กินได้ในรูปแบบ pod นะคะ pod อันนี้ก็คือเป็นการผลิตจากบริษัท Procter and Gamble แล้วก็ส่งเข้าไปในโรงพยาบาล ทางหน่วยงานคุ้มครองผู้บริโภคของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็แสดงข้อความว่ามันอันตรายจากสารซักล้าง โดยนักฟุตบอลนะคะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาก็มาอธิบายนะคะถึงการป้องกันนะคะพฤติกรรมที่อันตรายระหว่างใช้น้ำยาซักล้างนะคะ บริษัทก็เลยนำความท้าทายนี้นะคะทำให้เกิดการรู้จักกับตัวบริษัทมากขึ้น รวมถึงทำเป็นเหมือน sport star นะคะ ที่ผลักดันในด้านของกีฬามากขึ้นค่ะ มาอันที่เคสถัดมานะคะ ก็คือเป็นร้านชื่อ Cracker Barrel นะคะ ซึ่งบริษัทน่ะจะทำเกี่ยวกับพวกร้านอาหารและก็ของที่ระลึก คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ชื่อแบดดี้เนี่ยเขาโพสต์ถึงร้านอาหารนี้นะคะ บนเว็บไซต์ว่าภรรยาของเขาถูกให้ออกจากงานนะ ที่เขาเนี่ยทำงานมานานหลายปีแล้ว ซึ่งมีคนที่เข้าไปอ่านมากกว่า 170,000 กว่าคนนะคะ อยากทราบคำตอบว่าทำไมเนาะ แต่บริษัทนะคะที่เป็นฟาสต์ฟู้ดเครือข่ายอื่นเนี่ย ก็ทำออกมาแจ้งว่าเขาเนี่ยได้จ้างพนักงานที่เป็นภรรยาของแบดดี้แล้วนะคะ กลยุทธ์ของวิกฤตนี้นะคะ ก็คือการไม่ออกมาตอบโต้ในที่สาธารณะนะคะ โดยบริษัทเนี่ยก็ทำการติดต่อไปกับแบดดี้โดยตรงเนาะ ส่วนการเงียบนะคะในบางสถานการณ์เนี่ยก็แสดงถึงว่ามันมีผลต่อการสื่อสารในสถานการณ์ฉุกเฉินได้นะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็ลืมสถานการณ์นี้ไปแล้วนะคะ เคสถัดมาค่ะเป็นเคสที่ 4 นะคะ ก็คือเป็นของห้างคาฟูนั่นเองค่ะ คือกลุ่มพนักงานรักษาความปลอดภัยนะคะ ที่เป็นชาวผิวขาวเนี่ยทำให้ชาวผิวดำท่านหนึ่งนะคะ เสียชีวิตนะคะ ที่ด้านนอกของตัวห้างนะคะ ที่ประเทศบราซิล ซึ่งประธานผู้บริหารห้างนะคะ ก็ออกมาทวีตหลังเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะ โดยบริษัทเนี่ยก็ติดต่อไปกับบริษัทที่รักษาความปลอดภัย แล้วก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะคะ พวกเขาเนี่ยก็คือตัวห้างคาฟูเนี่ยสัญญาว่าจะมีการตรวจสอบความปลอดภัย ความหลากหลายของชนชาตินะคะ แล้วก็อบรมพนักงานและทำสัญญารวมถึงการติดตามเหยื่อที่ได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์นี้ ก็จะเห็นได้ว่าวิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะคะ มีผลกระทบต่อองค์กรนั่นเองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือของ Burger King ค่ะ คืออันเนี้ยเป็นการพูดถึงเหตุการณ์ที่เฉลิมฉลองของ Burger King นะคะ ในการครบรอบแล้วเขาก็พูดถึงเชฟผู้หญิงคนหนึ่งนะคะใน Burger King ซึ่งผู้อ่านเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีว่าทำไมเขาถึงตลกกับให้ความตลกกับเรื่องเพศนะคะ ทางบริษัทเนี่ยก็เลยออกมาลบข้อความดังกล่าวออกนะคะ แล้วก็ออกมาขอโทษทันที รวมถึงอธิบายถึงเจตนาของพวกเขานะคะ เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นนั่นเองเนี่ยอย่างรวดเร็วนะคะ ฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าบางสถานการณ์ควรตอบสนองหรือว่ามีการรับผิดชอบออกมาอย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนบางสถานการณ์ก็อาจจะเงียบไว้นะคะ ก็อาจจะเป็นผลดีมากกว่านะคะ อาจจะต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจนะ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟังกันมาถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้กันด้วยนะ